อันนี้
ลูกชิ้น
ก็ลูกชิ้นเหมือนกัน เขาตั้งใจนะคะ จะเป็นอาซอมาม่าถ้วยร้อน อันดับหนึ่งของประเทศไทย มีแบบ อะไรกรุบกริบอะอะไรอะ เขาเรียกอะไรอะกูคิดไม่ออก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องฉุยฉาย Channel แล้ววันนี้นะคะ เราจะมา vlog เบื้องหลังการไลฟ์สดกันนะคะ นี่คือเบื้องหลังนะคะ
โอ้โหหน้าอ้วนมาก
นี่คือเบื้องหลังการเตรียมการ
หั่นลูกชิ้น
อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างคะ
ลูกชิ้นหมูยอเนื้อสัตว์อะไรก็ได้แต่เอาแค่ลูกชิ้นกับหมูยอพอเพราะอยากกิน
ไม่เห็นค่ะ ก็คือสนอง need เราอย่างเดียวเลย
เออ ไม่ได้สนองนิดคนดูไลฟ์นะ
ไม่ได้สนอง need คนดูไลฟ์นะคะ ชัดนะคะลูกค้า เพราะฉะนั้นอยากซื้อ เอ้ย
เฮ้ย
ต้องซื้อเพื่อนนะคะ อันนี้เป็นการไลฟ์สด มาม่าถ้วยร้อนไม่ง้อน้ำร้อนนะจ๊ะ จะเป็นยังไงต้องปิด
ยังไม่มีใครไลฟ์เลยนะ
ยังไงต้องลองไปติดตามกันดูนะคะ พอดู vlog ฉายแล้วรับรองว่าต้องอยากกินแน่นอน ถ้าดูปุ๊บคือต้องโทรสั่งปั๊บนะคะ นี่คือคำสั่ง
เดี๋ยวฉายจะแท็กไว้นะคะเพจ
<laughs> ค่ะมาหั่นกันต่อค่ะ
ได้แล้ว
อันนี้
ลูกชิ้น ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆ
ก็ลูกชิ้นเหมือนกัน เย้
ฮะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะมาหั่นหมูยอกันนะคะ มือทำไมหั่นไม่ออกอะ หมูยอเหนียวหรืออะไร
มึงช่วยดูมีด
พัง
มันมีดตัดเค้ก
ใช้กันไกลตัด ว้าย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 ตายยังตายยังดูดิมันตายยัง ค่ะ skill การหั่นหมูยอนะคะ
แล้วก็เบี้ยวเต็มที่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวน้องก็ไปอยู่ในท้องเราแล้ว นี่คือเพื่อนตั้งใจมากเลยนะคะ ใครที่ดูไลฟ์สดกันแล้วนะคะหรือว่าดู vlog นี้ จะเห็นความตั้งใจของน้องเกดมากๆเพราะฉะนั้นดูแล้วอย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะคะเพื่อนเป็นตัวแทนรายใหญ่มากๆที่ตั้งใจ ทำเพจขึ้นมาเพื่อขายมาม่า เขาตั้งใจนะคะตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าจะเป็น เจ๊จะเป็นอาซอมาม่าถ้วยร้อน อันดับหนึ่งของประเทศไทย นี่คือจุดประสงค์ของน้องเกดนะตอนนี้เราก็ได้หั่น เขาเรียกว่าอะไรนะ หั่นอะไรวะ
ของเครื่องเคียงเหรอเรียกอะไร
เครื่องเคียงเหรอหรืออะไรเขาเรียกอะไร นึกไม่ออก
ของเครื่องเคียงใส่มาม่าให้มันมีอรรถรส
นั่นแหละ
เออตามนั้นแหละ
เราหั่นลูกชิ้นและหมูยอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะ ไปไลฟ์สดต้มมาม่ากันนะคะไลฟ์กันให้ดูแบบสดๆเลยว่ามาม่าที่ไม่ง้อน้ำร้อนเขาทำกันยังไงนะคะพร้อมกับมีเครื่องปรุงเขาเรียกอะไรกัน มีแบบ อะไรกรุบกริบอะอะไรอะ เขาเรียกอะไรอะกูคิดไม่ออก นั่นแหละ ไปดูกันค่ะ ว่าจะแซ่บซีดขนาดไหน ขอขายของก่อนนะคะ มาม่าถ้วยร้อนไม่ง้อน้ำร้อนของเรามี2รสชาติด้วยกันนะคะ เป็นชาบูน้ำดำแล้วก็ รสหม่าล่านะคะ ใครที่ชอบความเปรี้ยวนะคะ ความแซ่บความซ่านะคะ ก็จัดกันไปเลยกับรสหม่าล่าค่ะ แต่ถ้าใครชอบรสชาติแบบ
ญี่ปุ่น
ขายของนิดนึงค่ะ เพื่อนขายให้กูขายอยู่ได้ เอ้า
หน้าไม่พร้อมโอ้ขอเปิด
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวกูทำซาวให้
ไปทำเอฟเฟกต์
ตอนนี้เดี๋ยวกูใส่ซาวให้ละ
So take a look at me now. Well, there's just
โอ้ ก็ยังไม่สวยอยู่ดี
รสชาติชาบูน้ำดำเป็นไงคะ
มันจะหวานๆเค็มๆ
ค่ะ
เหมาะกับแบบเด็กน้อยคนที่ไม่กินเผ็ดอะไรเงี้ยสำหรับคนแซ่บๆอย่างเราก็ต้องมาล่า
เท่านั้นค่ะ ไหนสะบัดผมโชว์ความแซ่บนิดนึง
ไม่เอาเขินกล้อง
ไปต่อค่ะ
ของ
นี่คือสตูดิโอนะคะ การไลฟ์สดของเรา
บ้านมันจะรกๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นบ้านสต็อกของ
ไม่เป็นไรนะคะ แค่ได้เห็นความอลังการของสต็อกนี้ก็ คือแบบมือสั่นแล้ว เพจอยู่ไหน เพจอยู่ไหนก็ซื้อเดี๋ยวนี้ นะคะ ใครที่เห็นกว่าจะมาเป็นสตูดิโอแบบนี้ได้นะคะ คือน้องเกดทุ่มทุนทุ่มเททุ่มล่างมาก คือนางคิดว่านางตัวเล็กมาก นางมุดเข้าไปในนั้นทุกคน ออกมา นี่คือบรรยากาศนะคะ
อันนี้ส่วนหนึ่งนะเพราะว่ายังไม่ได้เข้าอีก60ลัง
ก่อนที่เราจะไลฟ์สด จ้าเบาๆไปก่อน
โรงงานยังผลิตไม่ทันมือ
นี่เป็นไงนะคะ จริงๆเราเรียกสต็อกมาทั้งหมดนะคะ100กล่อง แต่ว่าตอนนี้คือ
100 ลังไม่ใช่100 กล่อง
อ๋อเหรอโอเคความหมายเดียวกันคือเพื่อนไม่พอใจนะจุดๆนี้
เดี๋ยวเขาจะนึกว่ากล่องก็คือกล่องเล็กๆ
อ๋อ โอเค 1ลังนะคะ ประกอบไปด้วย36ถ้วยด้วยกันนะคะ ใครที่อยากจะซื้อเหมาลังเขาก็ขายนะคะ หรือซื้อปีกก็ขายหมดณตอนนี้นะคะ อะไรเป็นเงินเป็นทอง
ขายหมด
เอาหมดทุกอย่างค่ะ
ตัวก็ฝากก็ไม่ใช่
และตอนนี้นะคะเราก็พร้อมกันแล้ว กับการไลฟ์สด ตอนนี้เพื่อนทำอะไรอยู่คะ
ตอบไลน์ลูกค้าอยู่ค่ะ
โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้ไลฟ์นะเนี่ย ยังมีลูกค้าสั่งกันขนาดนี้แล้วนะคะ ไปพบกันในไลฟ์สด
ไลฟ์สดของใครคะของฉุยฉายไม่ใช่ของเกดค่ะเจ๊เกดลาดดุก
ดูมันสมญานามให้ตัวเองนะคะ คือแบบ เจ๊เกดลาดุก <laughs> ย้ำกันอีกครั้งค่ะ
เจ๊เกดลาดุก อาย ไม่เอาไม่ถ่ายแล้ว
เกลียดชื่อนี้เกลียดไหมเกลียดไหมเกลียดไหม ก่อนที่นางจะไลฟ์นางต้องขอกำลังใจจากแฟนค่ะ
เออ ตอบลูกค้า
ขอกำลังใจยังส่งหัวใจให้แฟน
เธอไปแชร์ให้เขาด้วยนะเดี๋ยวเขาจะไลฟ์แล้วกดสักที
เล
มันเข้าห้องน้ำอยู่แน่ๆออกค่ายออกป่าขึ้นดอยได้หมด นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มันกำลังจะทำ ยี่ห้อใหม่ออกไม่ใช่ยี่ห้อใหม่รสชาติใหม่ออกมา ซึ่งเป็นรสชาติ เขาเรียกอะไรแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนใช่ไหมพูดถูกใช่ไหมแจ่วฮ้อนมาประมาณต้นเดือนหน้านะคะเดี๋ยวจะมาบอกว่าประมาณไหน
ดูนะคะ ถ้าใครชอบเส้นแข็งๆอยู่ก็ตอนนี้ได้เลย แต่ถ้าจะอีกนิดนึงก็ได้ เพราะมันยังร้อนอยู่ร้อนจี่ด้วย บอกเลยร้อนมาก สุกจริงนะจ๊ะสุกจริงบอกเลยสุกจริง
นี่ค่ะถ้าใครสงสัยนะคะว่าถ้าอยากจะกินมาม่าถ้วยร้อนแล้วต้องมีอะไรบ้างคะ จริงๆนะคะ มีเพียงแค่มาม่านะคะ แล้วก็น้ำขวดเดียวจริงๆก็สามารถทานได้แล้ว แต่ถ้าใครนะคะอยากจะ add topping เพิ่มเข้าไปนะคะ ก็สามารถเตรียมท็อปปิ้งเพิ่มเข้าไปได้นะคะ มีเพียงแค่3อย่างนี้นะคะ ก็สามารถกินมาม่าถ้วยร้อนได้แล้วนะจ๊ะ นี่ก็คือบรรยากาศหลังการไลฟ์สดไปแล้วนะคะ เมื่อกี้เหนื่อยมากค่ะ แต่ก็โอเค เมื่อกี้เราไลฟ์กันไปใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ มีคนสนใจคือแบบขายได้มีคนดูประมาณ 29 30 35 up ไปจนถึง
40
40 up นะ แต่คือยอดขายก็คือไปถึง 2 ลังกว่าๆเลย ก็คือถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ก็คือถือว่าเป็นการโปรโมทเพจให้ทุกคนได้รู้จักด้วยเนาะมาถามความรู้สึกของน้องเกดกันดีกว่านะคะว่าเป็นไง
โอเคตอบรับดีอยู่แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาชอบทักมาทางเพจไงไม่ได้ทักแบบหน้าฟีดเรา
ก็ดีใจกับเพื่อนด้วยนะคะ เราก็ช่วยเพื่อนเต็มที่นะคะ คือเราไลฟ์กินให้ดูก็คือมาม่าเหลือ จากนั้นก็คือ
กินเองจ้าแม่
เสร็จโจรจ้า เสร็จโจรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ อะไรนะ ชื่อเพจอะไรนะคะ
ถ้วยร้อนไม่ง้อน้ำร้อนบางใหญ่บางบัวทองจ้า
จ้า กับเจ๊เกดลาดดุกนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องฉุยฉาย Channel ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ก็คือมาม่ามี2รสไง แต่ว่าฉายอะชอบกินรสหม่าล่า แต่จะให้ดู คือหน้าตาเป็นงี้ กินโชว์ คือชิมแล้วครั้งหนึ่งแล้วจะบอกว่ามันแซ่บจริงๆนะ ตอนแรกก็แบบแค่อยากลอง แต่พอลองเราก็แบบ เออ มันรสชาติมันดีเว้ยเฮ้ย
มันแบบอารมณ์ต้มยำอะแต่ว่ามันมีความชา ปลายๆแล้วก็แบบอมเปรี้ยว คือมันเป็นรสชาติที่ฉายชอบกินมากอะ เดี๋ยวมาลองน้ำดำกันบ้าง อันนี้คือหน้าตาของชาบูน้ำดำ น้ำดำจริงๆก็ลองกินแล้ว ก็อร่อยเหมือนกัน แต่อร่อยสไตล์ชาบู อร่อยสไตล์แบบเด็กๆ นี่นะคะเขาก็มี จริงๆเขาไม่ใช่สาหร่ายนะเขาเรียกว่าเห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูดำ
ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
ร้อนสิ นี่เป็น 10 กว่านาทีแล้วนะ
ไลฟ์สดไปประมาณ
น่าจะ
แบบน้ำยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
20 ได้แล้ว
ไม่ได้โม้ค่ะ แต่น้ำเขาร้อนจริงๆ เพราะว่าแบบไอ้พวกแมงกะพรุนอะไรพวกเนี้ยคือแบบมันทำให้นิ่มเลย ยังไงก็ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย